อันว่าสุราเหล้ากินแล้วเมาย่องกันเดิม คันผู้ใดถึกย่องสิเมาเหล้าตลอดไป เออกินจอกหนึ่งพ่อสิกลิกพนาแม่ใหญ่กินจอกสองพ่อเสกแหลกกินจอกสามพ่อแปลกความ กินจอกสี่กะหลงพี่หลงน้องคันแม่นกินจอกห้าเห็นป่าว่าแม่นเมียมกินจอกหกถ้าชกปากพอเท่า กินจอกจีดอยากแก้มเป็ดแก้มไก่กินจอกแปดฟ้อนตากแดดว่าแม่นฝนตกลิ้น กินจอกเก้าเข้าอยู่เราคิดอยากขายสอบละบาทกะสิขาย กินจอกสิบกะลิบพุ่นลิบพี่จอกสิบเอ็ดจังว่าตึงลึงตึงกะลึงตือลึงตึงคนบ่สุขกะลม